แล้วมือมันก็ไปตามนั้นแหละ ที่เรากำลังอัดเหมือนตรง ใช้มือมันไปหมดนะ เขาก็ว่าเราชัก แต่กายข้างในเป็นแท่งแก้ว แต่ พวกข้างนอกนี่เราได้ยินหมดใครเรียกใครอะไร ได้ยินทุกถ้อยคำ พยาบาลมาตบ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 เรียกก็ได้ยิน แต่เราไม่ยอมถอนออก เสียดายมาได้ผิดที่ พอหลวงพ่อเต็มที่ ไล่ร่างกายไล่โรคไล่ภัย ให้ที่มันไม่เกินวิบากกรรมให้มันออกไป อัด อันนี้ก็อัดทั่วร่างกายที่เราตีมันแล้วอัดมันลงอัดมันลงใช้กำลังจิตด้วย ใช้ลมหายใจด้วยใช้พุทโธด้วยอัดลงจนถึง ฝ่าเท้าทั้งสองข้าง กั้นลมหายใจไว้ ประมาณ10 นาทีไม่หายใจ พอขึ้นก็ปล่อยขึ้นปล่อยขึ้น ปล่อยขึ้นปล่อยขึ้นปล่อยขึ้นไล่มาตามลำดับ ไล่มาตามลำดับ แล้วก็ พุ่งออก เอาทุกสิ่งทุกอย่างทั้งดีไม่ดีพุ่งออกก่อน แล้วก็หยุดลมหายใจไว้ประมาณ5 นาทีอีก เขาคิดว่าอาตมาตาย ไม่ใช่ แม่ก็ว่าตาย
อิ่มท้องแล้วไปแล้ว
ใจนี่มันจึ๊กไปเลยหยุดสามารถหยุดลมหายใจเข้าออกได้ เอาไปลือกันแทบตายเอาศพมาวัดแล้ว ยังฉันยังไม่ถึงเวลาตายยังมีภาระอีกนิดหน่อย
ภาระยังไม่หมด ภาระยังไม่หมดไปไม่ได้
เขาไม่เข้าใจการทำกรรมฐานเนี่ย หมอคิดว่าเราเพี้ยน หมอเขามาสอบอารมณ์ อาตมารู้ดีรู้ชั่วรู้ดำรู้ต่ำรู้ขาวรู้สูง รู้ที่ต่ำที่สูงรู้หน้ารู้หลังรู้เบื้องล่างเบื้องบนหมด จำชื่อตัวเองได้หมดจำวัดวาอารามได้หมด จำญาติโยมได้หมด ถอยเลยหมอ อาตมาเป็นนักกรรมฐานประพฤติปฏิบัติเนี่ยแต่ไม่ได้ผิดที่ เหมือนตายเลยนะ สะกดลมหายใจเหมือนใช้พลังจิตขั้นสูง เราวันนั้นทั้งวันนี่ กระดูกกระเดี่ยวของเราเนี่ยมันที่ถูกกระแทกอย่างแรง
จักมาไม่ได้มันกระดูก จักแร้จักโป๊ะร้อง
หลวงพ่อได้ตั้งชื่อใหม่ว่าพุทโธ
ถ้าเข้า เดี๋ยวพวกเราจะเข้า